เกียร์แต่การขวดไหนแต่มาคนละเกียร์
เบียร์
เบียร์ไปทั้งขวดมืดเอาเบียร์อะไร อะไรก็ได้ไม่มี
มีอะไรก็ได้เอาจังหวัดไหน
สิง อันนี้ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ยังไม่ได้ยกกินไว้ไม่ว่าง
มิวเราไม่มีแก้วลูก แก้วเรายังไม่มีเลย
บอยเก่าบอยเก่า
เจ้าอยู่เวลคนใกล้เจ้าต้องรับผิดชอบนะ
จะดาบอลดูเวท ตอนนั้นผมเหมา
นะ เจ้า ไม่ได้ผู้ใหญ่ เจ้าอยู่ใกล้เราเราผิดชอบนะ
โอ้ย
ถ่ายคนสวยเนี่ย
อะไรเขาบอกว่าอะไรว่าญาติกาโอ้มีอะไรอะ
ญาติโกโหติกา
แม่งมีแต่โลกมีแต่ร้านมีแต่โลกมีแต่ร้านเต็มเลย
ดีนะหันเบียร์ไปทางโน้น
ป้าแตนป้าแตน ฉลองที่ฉันได้ลูกชายคนหนึ่ง
เออ
ได้ลูกชายอีกแล้ว
ดีว่าไม่มีผัวไปทั่ว
ยังไม่เข็ดอีกนะเรื่องลูกชายนะ ลูกชายนี่
ตอนนี้ กะเพราหมูกรอบ
ชนกุ้งชนกุ้ง หนึ่งสอง ลองเคี้ยวดูดิอร่อยไหม
น้องน้ำมนต์ยาวอะไรลูก
กรอบอร่อยมาก
นี่นะคะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อาอีอภรนะคะ
อันนี้มันคืออะไร กุ้งทอด
มันไม่กรอบอ่ะมันไม่ใช่หมูกรอบอ่ะ
ไม่สนใจอะไรสนใจแต่ปลา
ยังไม่ได้เห็นเลย
ค่อยๆกินเดี๋ยวกินถ้ากินไม่แรงบ้วนอ่ะถ้าไม่กินไม่มีแรงนะ มีลูกก็ไม่เป็นไร
เด็กหลังห้อง
ดูนะ
เสริม
อร่อยมาก
ผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
จับแก้วเฉย
ไม่เหลือ
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว
หมดจริง ไม่ใช่
ดูแลดีๆนะดูแลดีๆนะ สวัสดีครับ เดี๋ยวแก้เราหลงกลางของลุงจะมีนี้ด้วย
ผมไม่ได้
ย่าไม่มีส่งไปทางโน้นเลย
อาชน
น้ำมนต์
หนึ่งสองชน
ทำไมไม่ส่ง ทำไมไม่ส่ง
ไม่งงแล้วว่าของใครไม่งั้นก็
คนเยอะไง
สนใจไหม สนใจคนจานนี้ไหม
ชอบมารักเหรอ ขอดิขอพิเศษจานหนึ่ง
อะไรนะ
มารักมารัก
ของเขา แบ่ง
จานนี้เหลือเต็มเลย
ไม่ใช่กล่องอย่างเรา แบ่ง
รักหนึ่งลวกมารัก
เดี๋ยว ไอ้นี่กินไม่ลงเลย ปิดเสียง
ก่อนตักมารักก่อน เออนั่นแหละ
มันเต็มที่ไม่ได้นะยานะ เต็มที่ไม่ได้ ย่าไม่รู้เรื่อง
เป็นสมุนไพร
Happy
นี่มานี่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเร็วๆ Happy birthday
เย่เย่ Happy birthday to you เย่เย่ โอ้ย เขามีการวางแผนกัน
อธิษฐานกัน
เขามีการวางแผนกันด้วย
โอ้ย0660ไปแล้วจ้า ให้นะ ป้าไทยบ้านนะสุขภาพแข็งแรงนะ แบบว่าได้ยำทั้งวันวันละ3 รอบนะ แล้วก็หุงข้าวผัดกับข้าววันละหลายหลายรอบนะโอเคจ้า ไม่เอียงเอียงหน่อยเอียงเอียงได้เห็นตัวหนังสือตัวนี้เอียงเอียงหน่อยเออเออเออ เห็นเสือเต็มหน้าเลย
เนี่ย เอาไปบ้านทำมืออย่างนี้สิทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนี้
ป้อมเลย
ชาใบนี้ หักตักก้อนหนึ่งให้น้องน้ำมนต์ กินไม่กินหรอก เออแล้วพวกเราก็เอาช้อนตัก ตักก้อนใหญ่
อร่อยอร่อย
กินอิ่มแล้วเหรอลูก
เจ๊พอ ขอโทรศัพท์นะ
มากินย่า อร่อยนะ อร่อย อร่อยอร่อย
ไกลไหม ไกลไหม
อร่อยไหม
ไม่ไกลถามดูว่าไกลไหม
ยังไม่เคยไป
จับให้ป้าดาใส่ด้วย ไม่ว่ารีสอร์ทอะไกลปะ
มันก็ไม่ไกลมันก็ไม่ใกล้นะ เออ
กลางกลาง
เรียบร้อยอยากให้เขากินเลยข้างหลังมีกับข้าวอย่าห่อก็เรียกเขาห่อ
ไปแล้ว
ข้างหลังอ่ะกับข้าวอยู่ห่อ
นั่นแหละเอาไปให้เขาห่อนะเอาไปตั้งอยู่นั่นนะ อันนี้ของ
เขามาห่อ ขึ้นไปนั่ง
อันนี้นะลูกมันเหมือนกันไหมอันนี้มันเหมือนกันไหมเอาไปห่อได้ลูก
พอได้ไหม
เหมือนกัน
ทอด ชิม
อ่ะอันนี้ด้วยลูก อันนี้ด้วยลูก
ให้ไปโรงเรียน
เค้กอะไรกาแฟป่ะ
ซื้ออะไรอ่ะ
เค้กกาแฟป่ะป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เค้กมะพร้าว
ใช่ไหมไปโรงเรียน
ใบเตยเหรอ
แล้วก็ซื้ออะไรกินปลด เออแล้วก็
เค้กมะพร้าวเค้กมะพร้าว
ใช่ใบเตยหรืออะไร
ใช่เค้กมะพร้าว
นะให้สุขภาพแข็งแรง
พรเขาไปไหนนะ ไปไหนเสร็จละ
ส่งอะไรนะคุณยายป้อม
อ๋อ
ก็ง่วง นอนแล้ว
มีทำไมจะไม่มีความสุข
ที่สุดเลยนะ
สุดที่สุด
เจ๊มาใหม่เจ๊เดินมาใหม่
รวมรับเลยถ่ายรูปให้ดูว่าคนนี้นะ ถ้าจะไม่เคยเห็น
อัดคลิปอัดคลิป
ค่ะได้
น้องหมดน้องหมด
พี่โอมค่ะ
พี่โอม
น้องโอมน้องโอม
น้องโอมเที่ยวเยีย
จะให้เด็กอีกหนึ่งสองสาม
น้องมนเที่ยวเยียอีให้น้อยหน่อยนะไม่มากเดี๋ยวก่อนน้องมนก็ซื้ออาหารซื้ออะไรมาทาน
พี่โอมค่ะพี่โอมค่ะพี่โอมพี่โอมเอาไป ให้ตั้งใจเรียนนะคะ
ตามเลย
ค่ะ
พี่ออมอาอีฝากเงินน่ะค่าขนมให้หนูนะ หนูก็ซื้ออะไรมาทานนะที่มีประโยชน์นะจ๊ะ แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะ แล้ววันหลังอาอีไปกรุงเทพอาจจะไปเยี่ยมเธอนะถ้าเธอให้เยี่ยมโอเค
เอาเลยเขาบอกว่าไอ้เขาบอกว่า
เราก็ได้แค่นี้
แค่นี้
แค่นี้เอาอย่างนี้เหรอเยอะมาก
อันนี้ถูกหวย
ป้าทุกคน
เลขอะไร
02
เดี๋ยวผมพูดเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ